สวัสดีครับแน่ พบกับซองแอดลำเพลิน Official อีกแล้วเด้อจ้า สวัสดี สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงและกะ FC น้องอุ๋งอิ๋งทุกคนเลยเด้อ ตอนนี้เฮารายงานสดอยู่ หน้าเต็นท์น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นี่ไง เรามาแล้วก็เจอนางเอกเบียร์กันหมู่อ้าวนางเอกเบียร์เออสวัสดีจ้า เอ้า
แล้วแล้วไปแล้วแล้วพี่น้องแล้วแล้วไปแล้ว
เราเป็นหยัง
จะเป็นเฝ้า
เราไปหยัง
การแสดงโชว์นี้เพื่อตอบแทนแฟนๆพี่น้อง
นี่ปาดมื้อนี้ทีมบ้านฮักทีมอะไร เพิ่นเฮ็ดมาลัยหลายหลาย มื้อนี้รอลุ้นเลยว่าหลายปะมื้อนี้รอลุ้นว่าสิได้หลายปานใด
การแสดงโชว์นี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้รวบรวมเอาเหล่าศิลปินลูกหลานของพี่น้องชาวศรีสะเกษ มา
นี่จ้า ตอนนี้เขาก็ <laughs> รายงานสดๆ จากหน้าเต็นท์น้องอุ๋งอิ๋งเพราะว่ารอน้องออกมา แทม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 อยากรู้แม่นบอว่าน้องอุ๋งอิ๋งใส่สุดหยังคันอยากรู้ก็จะพาวไปใส่ถ้าเบิ่งอยู่นี้ เดี๋ยวเราสิจอบเบิ่งว่าน้องอุ๋งอิ๋งสิแต่งตัวแบบใดนี่ไงพี่หมอนอิงออกมาแล้ว พี่หมอนอิงออกมา ก็แสดงว่า น้องอุ๋งอิงจะออกมาแล้วเด้อ ทะแดนแทนแทน <laughs> ทะแดนแทนแทนรอลุ้นรอลุ้นว่าน้องอุ๋งอิงสีใส่สุดหยังสีใส่สุดสีหยังแม่หน่อยเราก็ เย็บอะไรให้ลูกเราเดี๋ยวสิสมให้เบิ่งนี่ ทะแดนแทนแทนนี่ ตอนนี้มาลัยน้องอุ๋งอิงกะ แล้วพวงหนึง ยังอีกหลายๆพวงนี่กระเจ้ากำลังเฮ็ดอยู่ ทาแดนแทนแทนน้องอุ๋งอิงออกมาหรือยังเนาะจ้ายังจ้า พี่แอดรอถ่ายน้องอุ๋งอิงด้วยนะจ๊ะ โอ้จ้าจะรอถ่ายจ้า <laughs> เราก็มารอนะ เราก็มารอจอบเบิ่งน้องอุ๋งอิงเลยว่าน้องอุ๋งอิงสิใส่สุด แต่งตัวมาน่ารักแบบใด อยากจะบอกว่าน้องอุ๋งอิงแต่งจังไดก็งามก็น่ารักคือเก่า แต่มื้อนี้มีเซอร์ไพรส์หรือบ่มีเซอร์ไพรส์สิเกิดหยังขึ้นกับน้องนี่นี่นี่เอ้าไม่ใช่เนาะ คิดว่าน้องจะออกมาแล้ว แทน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  แม่หน่อยเราก็เย็บมาลัยให้ลูกเรา เย็บมาลัยแล้วแล้วเราก็เอาไปส่งลูกเราอยู่หน้าเวที บางเทื่อเราก็ได้ไปหน้าเวทีบางเทื่อเราก็รออยู่ข้างใน เราก็บรรยายให้ทุกคนได้ฟังเนาะ อาจสิบ่ย่างไปไสแต่ก็สิอยู่หม้องเก่าแต่ก็สิบรรยายให้ทุกคนได้ฟัง <laughs> นี่เต็นท์น้องอุ๋งอิ๋งก็มีผ้าตุ๊กตุนโดเรมอนเนาะหรือว่าน้องอุ๋งอิ๋งชอบตุ๊กตุนโดเรมอน หรือเปล่าก็ไม่รู้นะจ๊ะ อันนี้แค่พูด เฉยๆ แล้วก็แต่ก่อนเต็นท์น้องอุ๋งอิ๋งบ่ได้เฮ็ดแบบนี้ได้แต่ก่อนจะมีรูปน้องอุ๋งอิ๋ง 5-6 รูปติดใส่น่ะที่เป็นผ้าพรมรูปแบ้น้อยน่ะ แต่ก่อนจะเป็นแบบนั้นแต่ตอนนี้จะทำ2เต็นท์ติดกันแล้วก็เต็นท์หนึ่งให้พ่อแม่ FC เย็บมาลัยอีกเต็นท์หนึ่งก็ให้น้องอุ๋งอิ๋งแต่งตัวอยู่ข้างในแล้วก็เอาผ้าโดเรมอน ปิดไว้แบบนี้ นี่เราก็มาจอบรอเลย นี่จ้ะ เด้อเตอเด้อเตอเด้อเตอเด้อตอนนี้ก็เป็นเพลงศรีสะเกษเพชรบ้านแพงถ้าทุกคนอยากฟังเพลงเต็มก็เข้าไปฟังที่ช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้ เรคคอร์ดเด้อจ้าถ้าอยากฟังเพลงเต็มอันเพลงอันศรีสะเกษเพชรบ้านแพงนะ ถ้าอยากฟังเพลงอันเอิ้นฮักนางเอกน้อยก็ไปฟังได้ในช่อง YouTube นั่นแหละจ้ะ นี่เสร็จอีกแล้วพวงนึง มีแต่พวงน่ารักน่ารักเลย สงสัยแม่หน่อยเราไปค้นหาวิธีเย็บมาลัยให้งาม มีแต่อันงามๆเลยป๊าสะอ่อนวาสนาเนาะ แข่งเรือแข่งพายแข่งได้แต่แข่งวาสนาแข่งบ่ได้เด้อจ้า
ที่พรุ่งนี้ออกจากเต็นท์ เป็นหน้าที่เพิ่น เพราะว่าเมียจะไทยตอนโชว์
อ้าวออกมาแล้วแทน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 ออกมาแล้วเด้อจ้าออกมาแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวจะตามไป ตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งกะไปไหว้พระแล้วกะขึ้นเวทีเด้อจ้า เดี๋ยวเฮาไปส่งน้องขึ้นเวทีกัน บางทีก็บ่ได้ไปฮอดเวทีซ้ำ เพราะว่ารีบไปแต่งตัวขึ้นเพลงของน้องก่อน ก็เลยบ่ได้ไปฮอดเวที
ไปบ่มาแล้ว
เจอกันกับแม่ทั้งงานนะ
ไปแล้ว ไปแล้ว น้องอุ๋งอิ๋งก็ไปขึ้นเวทีแล้ว ส่วนแอดก็สิมาแต่งตัวเพื่อขึ้นเพลงของน้อง ถ้าไปส่งน้องฮอดไฮดรอลิกก็ย้านบ่ทันแต่งตัวดอก ก็เลยให้น้องไปขึ้นไฮดรอลิกซะ เดี๋ยวแอดสิแต่งตัวขึ้นเพลงน้องก่อนเด้อ เอาไว้คลิปหน้าเราค่อยเจอกันใหม่เนาะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ อย่าลืมเข้ามาเบิ่งแอดอีกเด้อจ้ะ